นี้นะครับผมจะมาเล่าเกี่ยวกับผู้นำของประเทศที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับในอดีตนะครับโดยเฉพาะในยุคสงครามเย็นหรือว่าภาษาอังกฤษชื่อว่าโควอร์นะครับ ก็คือใครนั่นเองครับโจเซฟสตาลินนะครับอาจจะมีแบบผู้นำหลายๆคนนะครับของสหภาพโซเวียตหรือว่าผู้คนหลายๆคนนะครับหรือว่าจะเป็นแม่ทัพที่โดดเด่นนะครับหรือว่าจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะครับหรือว่าจะเป็นนักประพันธ์นักกวีนะครับหรือว่าเพลงต่างๆนะครับที่ทุกคนได้ยินต่างๆมันจะเป็นคาจูชาหรือว่าจะเป็นแองเตอร์นาซิอองนานะครับเวอร์ชันรัสเซียนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆซึ่งโซเวียตมีเรื่องราวเยอะมากนะครับถ้าใคร จำสหภาพโซเวียตไม่ได้ก็ดูสภาพก็แล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครอายุยังน้อยเกินกว่าที่จะรู้จักสหภาพโซเวียตก็ดูสภาพสิครับว่ามันใหญ่ขนาดไหนเอาง่ายๆก็คือมันใหญ่กว่าประเทศไทยเยอะมากๆนะครับกินพื้นที่ในรัสเซียนะครับ รวมทั้งพื้นที่ทั้งบอลติกนะครับเบลารุสนะครับยูเครนนะครับ แถมยังมีจอร์เจียอาร์เมเนียอาเซอร์ไบจานและเอเชียกลางด้วยนะครับ รัสเซีย ในปัจจุบันก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับย้ำว่าส่วนหนึ่ง ของทางด้านสหภาพโซเวียตนะครับเรื่องราวจะเป็นเช่นไรนะครับสำหรับผู้นำสตาลินและวันนี้เรามากับรายการจริงหรือนะครับถามว่าทำไมผมไม่เอาแป้นพิมพ์มานะครับก็ มันนานนะครับก็เสียเวลานะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องราวของผู้นำของสหภาพโซเวียตผู้หนึ่งที่มีสีสันมากคือโจเซฟสตาลินนะครับว่าเขาเลวร้ายจริงหรือครับท่าน เล่าง่ายๆนะครับว่าโจเซฟสตาลินเนี่ยนะครับเกิดขึ้นมานะครับภายใต้จักรวรรดิรัสเซียนะครับโดยโจเซฟสตาลินนะครับก็ได้เข้าไปมีส่วนร่วมการปฏิวัติรัสเซียนะครับแล้วก็กลายเป็นผู้นำที่ค่อนข้างมีความโดดเด่นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ รวมทั้งเนี่ยนะครับจากรูปภาพนะครับก็จะเห็นสตาลินกับเลนินนะครับก็คือเลนินนะครับกับสตาลินฟังดูภาพนี้นะครับก็จะดูกระหนุงกระหนิงมากเลยนะครับระหว่าง ทางด้านเลนินนะครับแล้วก็สตาลินนะครับที่มีความสนิทสนมนะครับแต่ความจริงแล้วนะครับเลนินนะครับกลัวสตาลินมากนะครับไม่ได้กลัวแบบกระโดดหนีนะครับแต่หมายถึงว่ากลัวแบบ ถ้าฉันตายฉันไม่อยากให้ชายคนนี้เข้ามามีอำนาจเป็นเพราะอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราก็เล่าต่อนะครับแต่ว่าท่านก็จะเห็นได้นะครับว่าสตาลินนะครับขึ้นมามีอำนาจภายในการปฏิวัติรัสเซียนะครับโดยเขาเนี่ยนะครับ ก็เป็นอาชญากรตัวสำคัญนะครับ หรือว่าตัวหลักนะครับใน สมัยจักรวรรดิรัสเซียอยู่แล้วนะครับพอเกิดการปฏิวัติ รัสเซียขึ้นนะครับก็เลยเกิดสงครามกลางเมืองรัสเซียตามมานะครับสตาลินก็เป็นหนึ่งใน บุคลากรนะครับของ ทางด้าน สหภาพโซเวียตด้วยนะครับจนกระทั่งจบสงครามนะครับแล้วก็ชะตากรรมของเขานะครับสืบต่อมานะครับ จากทางด้านเลนินนะครับและเขาได้เป็นถึงประธานาธิบดีแห่งสหภาพโซเวียตครับ หลังจากที่เขาได้รับไม้ต่อจากทางด้านเลนินนะครับ สิ่งที่เขาจะทำนะครับก็คือแผนต่างๆนะครับมันจะเป็นการกวาดล้างนะครับคนที่เห็นต่างนะครับ เนื่องจากเขาเนี่ยมีความระแวงสงสัยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับทำให้คนที่เห็นต่างต่างๆศัตรูทางการเมืองนักคิดนักเขียนที่ตนเองไม่ชอบนะหรือว่าบางครั้งก็เกิดจากความหวาดระแวง แล้วก็พาผู้คนไปล้มตายจำนวนมากสตาลินสร้างความหวาดกลัวให้กับทุกคนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับสตาลินนะครับ นอกจากที่จะฆ่าคนเยอะนู่นนี่นั่นเยอะแล้วเนี่ยนะครับ ก็สภาพนะครับก็ คือสตาลินนะครับนึกสภาพสิครับในสมัยสงครามโลกนะครับว่าเขาจะเป็นเช่นไรนะครับในฐานะผู้นำคนหนึ่งนะครับ เพราะว่านี่ก็คือด้านแย่ของเขานะครับ ความจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดให้เราพูดถึงด้านแย่ของสตาลินนะครับมันจะเป็นการส่งคนไปเก็บทรอตสกี้ที่เม็กซิโกนะครับ หรือว่ากำจัด คนที่ร่วมเป็นร่วมตายนะครับ หรือว่าช่วยในการโค่นล้มอำนาจ หรือว่าจัดการฝ่ายตรงข้ามของสตาลินนะครับ บางคนก็ยังถูกกลายเป็นศัตรูของสตาลินในภายหลังนะครับ แม่ทัพบางคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังไม่ว่าจะเป็นนโปเลียนแห่งกองทัพแดงนะครับ หรือว่า เลออนทรอตสกี้นะครับ ก็ต้องจบชีวิตตามเขาด้วยนะครับ นี่คือโศกนาฏกรรมและความเลวร้ายครั้งใหญ่นะครับ แต่ว่านะครับที่ผมจะนำเสนอในวันนี้เนี่ยถ้าเกิดผมมาพูดเหมือนคนทั่วไปนะครับ ก็จะพูดอย่างแรกนะครับที่ผมนำเสนอก็คือความเลวร้ายของสตาลินนะครับ แต่กลับกันนะครับความเลวร้ายของสตาลินนะครับก็อย่าลืมนะครับว่าเขาเนี่ยก็มีความดีอยู่บ้างนะครับ คือเวลาที่คนเราจะมองนะครับก็คือสตาลินนะครับ ไม่ใช่แบบคนที่แบบเลวสุดโต่งนะครับ คือมันไม่มีหรอกครับ คนที่ดีสุดโต่งแล้วก็เลวสุดโต่งนะครับ คือต้องมีน้อยคนมากเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาเราจะพูดนี้เนี่ยนะครับสตาลินเนี่ยเขามีเรื่องดีอะไรบ้าง ตัวอย่างแรกๆเลยครับ ที่ผมคิดว่า ทุกคนคงจะเห็นได้ชัดมากที่สุดนะครับ ก็คือเรื่องของสงครามโลกครั้งที่2เลยครับ สงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเป็นสงครามที่เป็นสงครามขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งสืบเนื่องจากสงครามโลกครั้งที่1นะครับ เพราะอะไรนะเนาะว่าสงครามโลกครั้งที่1แล้วก็ครั้งที่2เนี่ยนะครับมีชนวนเหตุนะครับ จากเรื่องต่างๆนะครับ ความทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งนะครับ ที่เชื่อมต่อกันมาอย่างยาวนานนะครับ ที่ศาล ความขัดแย้งนะครับ ตั้งแต่ปี 1815 นะครับ เรื่อยมานะครับ หลังสงครามนโปเลียนนะครับ จนมาระเบิดเกิดสงครามต่างๆมากมายนะครับ จนเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วก็เกิดความขัดแย้งมากมายนะครับ จากปัญหาไม่ลงรอย ของมหาอำนาจต่างๆนะครับ ในยุโรปนะครับ จนกระทั่งเกิดความไม่ลงรอย จึงเกิดปะทุเป็นสงครามโลกครั้งที่2ทุกท่านคงจะเห็นการกระบวนการสร้างมหาสงครามครั้งนี้เนี่ยด้วยเหมือนกับเครื่องจักรนะครับ ที่มีการต่อเครื่องจักรนะครับ ทุกๆวันทุกๆวันนะครับ แล้วเครื่องจักรแล้วก็ฟันเฟืองที่นำมาต่อนั้นเนี่ยก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นใช่ไหมครับ ใช่ครับสตาลินเป็นผู้รับศึกตรงนั้นเลยครับ ครับสิ่งที่สตาลินทำเนี่ยนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดคุณจะสรรเสริญวินสตันเชอร์ชิลเนี่ยผมคิดว่าคุณก็ควรจะสรรเสริญสตาลินด้วยคนหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะว่าสิ่งที่สตาลินทำเนี่ยคือการยืนหยัดและปกป้องสหภาพโซเวียตนะครับสตาลินทำไมไม่ยอมแพ้ทำไมไม่ก้มหัวให้กับฮิตเลอร์ไปเลยสตาลินเนี่ยนะครับกลับพยายามสู้ต่อและรักษามอสโกยุทธการต่างๆนะครับส่อเค้านะครับในช่วงแรกๆครับส่อเค้าให้กับสหภาพโซเวียตจะต้องพังและล่มสลายแน่ๆนะครับประเทศที่ก่อตั้งมาใหม่นะครับแต่กลับมีอายุนะครับไม่ถึง50ปีนะครับจะล่มสลายภายในรัชสมัยของบุคคล2บุคคลนะครับก็คือเลนินและก็สตาลินนะครับแล้วก็เหล่าแรงงานกรรมกรและประชาชนผู้ทุกข์ยากทั้งหลายนะครับต้องตกไปเป็นเครื่องจักรและเครื่องมือของสงครามฮิตเลอร์ที่จะทำลายล้างโลกหรือ อย่างไรก็ตามนะครับสตาลินนะครับกลับพยายามตั้งรับและก็ป้องกันอย่างเต็มที่นะครับสมรภูมิต่างๆนะครับที่กองทัพแดงนะครับที่สร้างชื่อเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมรภูมิเลนินกราดนะครับที่ปัจจุบันคือเมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะครับที่ถูกล้อมอย่างยาวนานนะครับแต่กลับยังสามารถยันกองทัพทั้งเยอรมันแล้วก็ฟินแลนด์ซึ่งล้อมอยู่ได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีการสงครามที่มอสโกนะครับซึ่งเป็นการที่ฝ่ายศัตรูนะครับบุกเข้ามาแล้วก็สามารถเข้าไปชิดใกล้ถึงกรุงมอสโกนะครับเมืองใหญ่ๆตามรายทางของ ที่เยอรมันเคลื่อนกองทัพมาต่างถูกจัดการได้หมดนะครับแต่กลับกันนะครับแทนที่สตาลินจะย้ายเมืองหลวงหนีซะเลยสตาลินกลับตั้งรับและต่อสู้อย่างองอาจแล้วก็กล้าหาญนะครับสิ่งที่สตาลินทำนะครับทำให้กองทัพแดงนะครับไม่สูญเสียมอสโกนะครับไม่สูญเสียเมืองแห่งจิตวิญญาณไม่สูญเสียเมืองบ้านเกิดเมืองหลวงของพวกเขาทำให้เขายังสามารถยืนเด่นแล้วก็สามารถต่อสู้สุดท้ายก็สามารถยันทัพเยอรมันแล้วตีโต้กลับได้ยังมีอีกสมรภูมิหนึ่งที่ตรงตามชื่อเลยครับคือสมรภูมิสตาลินกราดถามว่าสมรภูมิสตาลินกราดคือยังไงงั้นเหรอเลนินกราดใช่ไหมครับคือชื่อของท่านผู้นำนะครับเลนินนะครับแต่ว่าอีกชื่อหนึ่งครับก็คือของสตาลินนะครับหรือว่าสตาลินกราดนะครับถามว่าสตาลินกราดนะครับก็มีความสำคัญไม่แพ้กันนะครับเพราะว่าสตาลินกราดเนี่ยเป็นเมืองของผู้นำก็คือสตาลินหากเสียเลนินกราดสตาลินกราดและก็มอสโกนะครับซึ่งเป็นเมืองศูนย์รวมทางด้านจิตวิญญาณนะครับเพราะพวกเขานะครับเห็นว่าเมืองเหล่านี้เนี่ยตั้งตามชื่อผู้นำนะครับถ้าเกิดพังหรือว่าเสียไปนะครับอาจจะส่งผลกระทบต่อขวัญกำลังใจประชาชนที่เป็นจำนวนมากนะครับเอาง่ายๆนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับถ้าเกิดเสียเมืองเหล่านี้ไปจริงๆนะครับยังต้องเสียทรัพยากรต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นชุมทางรถไฟต่างๆนะครับนอกจากเรื่องจิตวิญญาณนะครับอย่างไรก็ตามนะครับสมรภูมิในสตาลินกราดนะครับอดอล์ฟฮิตเลอร์นะครับจุดประสงค์นะครับที่ต้องการบุกโจมตีเมืองนี้นะครับนอกจากขวัญกำลังใจนะครับเพื่อที่จะเปิดทางเข้าไปสู่ภูมิภาคคอเคซัสถ้าถามว่าภูมิภาคคอเคซัสเนี่ยนอกจากเขามันมีอะไรครับมันมีน้ำมันนะครับถ้าสหภาพโซเวียตเสียตรงนี้นะครับก็จะเสียแหล่งน้ำมันสำคัญขนาดใหญ่นะครับและที่สำคัญนะครับเยอรมันนะครับก็จะได้น้ำมันนะครับมาหล่อเลี้ยงเครื่องจักรสงครามของตนเองครับและพร้อมที่จะทำลาย แล้วก็ แผ่ขยายนะครับแสงยานุภาพของตนเองนะครับ เข้าไปยึดพื้นที่ต่างๆเรื่อยๆนะครับ แล้วก็คาดว่าสหภาพโซเวียตนะครับ อาจจะตั้งรับได้ยากมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับยังรวมไปถึงฝ่ายสัมพันธมิตรด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถามว่าสิ่งที่สตาลินนะครับทำในสงครามโลกครั้งที่2นี้นะครับ ยังมีสิ่งที่สำคัญนะครับ คือการที่สตาลินนะครับ ดันแนวรบกลับครับ คือดันแนวรบตั้งแต่ไอ้พื้นที่ คือคุณก็คงจะเข้าใจใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดสมมุติเนี่ยคุณเป็นชาวบ้านคนหนึ่งนะครับ ในสหภาพโซเวียตนะครับ ไม่ต้องเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ต้องเป็นตัวอะไรหรอกครับ เป็นแค่ชาวบ้านคนหนึ่งเลยนะครับ คือพอคุณเนี่ยครับไปเป็นคนคนหนึ่งในนั้นเนี่ย คุณจะเจอกับภาพโศกนาฏกรรมครับ นี่มันคืออาชญากรรมครั้งใหญ่ของโลกนะครับ ที่ทหารนาซีทำพวกเขาเข่นฆ่าและจัดการชาวยิวไปจำนวนมากนะครับ แล้วก็มีการข่มขืนนะครับ แล้วก็มีอีกหลายเรื่องเลยนะครับที่สตาลินนะครับ ต้องพยายามปกป้องสหภาพโซเวียตนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ตัวของทางด้านเยอรมันนะครับกระทำอาชญากรรมสงครามจำนวนมากนะครับเมื่อสหภาพโซเวียตนะครับ ลุกเข้าไปนะครับ ก็บางครั้งหรือไม่สิเกือบทุกครั้ง ก็ทำการบุกเข้า สู่พื้นที่ต่างๆของเยอรมันก็อาจจะล้างแค้นนะครับ ไม่สิไม่อาจจะมันล้างแค้นเลยแหละ นอกจากนั้นนะครับ เยอรมันนะครับที่แผ่ขยายอิทธิพลไปนะครับเมื่อถูกตีกลับนะครับ ก็โดนล้างแค้นนะครับแล้วก็เสียหายอย่างหนักนะครับสตาลินนะครับทุ่มเทมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบุกโจมตี การปลดปล่อยกรุงวอร์ซอ แล้วก็การยึดพื้นที่ต่างๆของสหภาพโซเวียตคืน การบุกเข้าไปโจมตีรวมทั้งช่วยเหลือกลุ่มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพรรคคอมมิวนิสต์ต่างๆในบอลข่าน สถานการณ์ยิ่งส่อเค้าลางนะครับทำให้อดอล์ฟฮิตเลอร์แพ้ไปเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายนะครับอดอล์ฟฮิตเลอร์นะครับแล้วก็เกิดจะเรียกว่าเป็นจุดสิ้นสุดของสงครามครั้งนี้ได้ก็ได้นะครับ คือการเสียกรุงเบอร์ลินนะครับ ยุทธการเบอร์ลินครับนี่คือการขับเคลื่อนด้วย อานุภาพของสงครามที่รุนแรงและก็ดุเดือดมากครับระหว่างทหารนับล้านนะครับของทั้งสหภาพโซเวียตและก็นาซีนะครับฝ่ายสหภาพโซเวียตเนี่ยนะครับถือว่าทุ่มเกือบที่จะพูดได้ว่าสุดกำลังเลยนะครับถูกบัญชาการโดยแม่ทัพที่เก่งกาจในยุคนั้นนะครับคือเกอร์กีจูคอฟนะครับนอกจากนี้นะครับสหภาพโซเวียตนะครับยังทุ่มไม่ว่าจะเป็นอาวุธชื่อดังนะครับอย่างเช่นคายูชานะครับและรถถังต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในสมัยสตาลินนะครับไม่ว่าจะเป็น T-34 นะครับหรือ KV นะครับรถถัง2ตระกูลนะครับที่ขึ้นชื่อมากนะครับในสมัยของสตาลินนะครับทำการบุกเข้าไปถล่มนะครับแล้วก็ถล่มแล้วก็ถล่มอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับกรุงเบอร์ลินนะครับจนราบเป็นพนาศูนย์นะครับ แต่ว่าสิ่งที่กระทำในนั้นเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นข้อเลวร้ายมากเลยนะครับเพราะว่ากองทัพโซเวียตเนี่ย ได้ทำการปล้นฆ่าข่มขืนนะครับทั้งผู้หญิงนะครับหรือว่าถ้าเป็นผู้ชายนะครับก็ไม่น่ารอดนะครับเพราะว่าถ้าคุณไม่เป็นเชลยนะครับคุณก็ต้องถูกยิงทิ้งฆ่าทิ้งหรือว่าคุณอาจจะได้ไปเป็น คนที่ ถ้าเรียกว่ามนุษย์เนี่ยคงจะเหนือเกินกว่าคำว่ามนุษย์นั่นแหละครับเพราะว่าก็จะถูกจับเข้าค่ายในพวกนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับนี่ก็เป็นกรณีที่สำคัญนะครับที่สตาลินนะครับทำให้แก่สหภาพโซเวียตให้เขาไม่ตกเป็นเมืองขึ้นเยอรมันนะครับที่สำคัญนะครับถ้าเกิดสตาลินนะครับทำให้พังไปนะครับหรือว่าเสียสหภาพโซเวียตนะครับ สถานการณ์อาจจะไม่เป็นเช่นนั้นก็ได้นะครับเยอรมันอาจจะครองโลกนะครับแล้วก็สามารถยึดทั้งโซเวียตได้ นะครับจะกลายเป็นแหล่งทรัพยากรและฐานที่มั่นสำคัญเลยนะครับในการที่จะบุกไปถล่มหรือว่าโจมตีประเทศอื่นๆต่อนะครับ ก็นะครับก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ทุกๆท่านเนี่ยบางคนก็อาจจะเห็นดีเห็นงามด้วยและบางคนอาจจะมองว่านี่คืออาชญากรรมของอาชญากรที่มีนามว่า โจเซฟสตาลินนะครับนี่คืออาชญากรหรือว่าอาชญากรรมหรือว่า อาจจะเป็นความรุ่งโรจน์ของรัสเซียนะครับคืออย่างนี้ครับทุกท่าน คอมมิวนิสต์เนี่ยนะครับเขาจะมีแผนต่างๆครับในการพัฒนาเศรษฐกิจนะครับถือว่าการปฏิวัติใดๆก็ดีนะครับไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงแบบประชาธิปไตยมันก็ต้องมีการวางรากฐานเศรษฐกิจหรือว่าจัดการเศรษฐกิจของประเทศเขาใช่ไหมครับมันมีนี่ครับ Five Year Plan คือแผน5ปีของสตาลินนะครับถามว่าแผน5ปีนี้เนี่ยมันส่งผลอะไรบ้างคืออย่างแรกนะครับทำให้ ผู้คนนะครับต้องล้มตายเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วถามว่าล้มตายจากอะไรนะครับล้มตายจากส่งไปในที่ที่ไม่สามารถทำได้นะครับเช่นไปสร้างโรงงานนะครับขนคนออกจากเมืองนะครับเพื่อไปสร้างโรงงานนะครับด้านนอกนะครับหรือว่าขนคนนะครับ ไปทำการเกษตรนะครับในที่ที่มันไม่สามารถทำได้ แล้วคนก็ไปตายเยอะมากครับทั้งบางที่นะครับถึงขั้นกับกินเนื้อมนุษย์กันเองนะครับแต่ว่าสิ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเรายังพูดไม่จบครับคือแผนนี้เนี่ยมันส่งผลทำให้สหภาพโซเวียตนะครับมีอุตสาหกรรมที่ดีมากเลยนะครับระหว่างเดียวกันนะครับก็ทำให้สหภาพโซเวียตนะครับ มีการเกษตรนะครับที่สามารถรองรับประชากรได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับผลเกือบทั้งหมดนะครับทำให้สหภาพโซเวียตนะครับมีอุตสาหกรรมที่ดีมากๆเลยครับคือดีจนกระทั่งตั้งรับกองทัพฮิตเลอร์ได้ นั่นเองครับแล้วก็ แต่ท่านก็อย่าลืมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดท่านใดนะครับเกิดอาการประมาณว่าคุณรับไม่ได้นะครับผมแนะนำนะครับว่า คุณก็แบบรับไม่ได้ฉันชอบสตาลินมาตลอดเลยนะครับก็แนะนำนะครับให้คุณเดินไปนะครับแล้วคุณก็นึกสภาพนะครับว่าถ้าวันนี้นะครับมีทหารหรือว่าเจ้าหน้าที่นะครับทางราชการนะครับเป็นนายอำเภอผู้ใหญ่บ้านกำนันมาเรียกคุณออกไปแล้วก็ไล่คุณกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายคุณเนี่ยออกจากหมู่บ้านคุณนะครับแล้วไปให้อยู่ในที่เขตหนาว สุดๆนะครับ คุณคิดว่าคุณจะทนได้ไหมนะครับ ก็นะครับ สรุปนะครับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดกันนะครับว่าเราจะตั้งคำถามว่าสตาลินเลวจริงหรือว่าดีจริงหรือนะครับเพราะว่าสตาลินเนี่ยนะครับผมอยากจะชี้อย่างนี้ครับคือสตาลินนะครับเป็นบุคคลที่มีทั้งความดี มากๆหลายๆรอบ ออกนะครับแต่ว่าก็มีความเลวมากๆนะครับที่นับรอบไม่ได้นะครับ เราจะมาสรุปกันว่าเขาดีจริงหรือไม่ดีจริงหรือแทบจะเป็นไปได้ลำบากนะครับเพราะถ้าเกิดไม่มีสตาลินนะครับเราอาจจะไม่ได้เห็นสงครามเย็นโควอร์นะครับแต่เราอาจจะได้เห็นอะไรก็ไม่รู้นะครับที่อยู่ในประเทศเยอรมนีนะครับกับอะไรก็ไม่รู้นะครับที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะครับกำลังฟาดฟันกันอยู่นะครับเราอาจจะได้ไม่ถูกเราอาจจะไม่ประณามสหรัฐอเมริกาเราอาจจะไม่ประณามสหภาพโซเวียตนะครับและผลกระทบขึ้นที่เกิดในสงครามเย็นนะครับเราอาจจะจำเป็นต้องประณามอดอล์ฟฮิตเลอร์นะครับเราอาจจะต้องประณาม ญี่ปุ่นนะครับที่มีจักรพรรดิฮิโรฮิโตะนะครับซึ่งก็ไม่ค่อยมีอำนาจมากเท่าไหร่หรอกในสงคราม กับคิซึกิโทโจนะครับนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นในขณะนั้นอย่างไรก็ตามนะครับผมก็ชี้เป้าง่ายๆนะครับว่าคือคนคนหนึ่งนี่นะครับยกตัวอย่างจอมพลป.ครับก็คือเขาก็มีทั้งความดีแล้วก็ความเลวนะครับ หรือว่าจะเป็นเจงกิสข่านนะครับเขาก็มีทั้งความดีแล้วก็ความเลวครับการกระทำบางการกระทำเนี่ยครับอาจจะได้ชื่อว่าอาชญากรนะครับแต่ว่าบางการกระทำเนี่ยนะครับอาจจะได้ชื่อว่านักบุญนะครับวันนี้ก็ฝากให้คิดแล้วก็คุณก็ไปตัดสินกันเองครับเพราะว่าผมก็นั่งคิดแล้วว่าเขาก็มี ข้อเสียเยอะนั่นแหละแล้วเขาก็มีข้อดีเยอะด้วยเขาทำให้สหภาพโซเวียตนู่นนี่นั่นแต่เขาก็ทำให้ผู้คนในสหภาพโซเวียต ล้มเหลวแล้วก็ แม้กระทั่งตัวนี้ก็ตามภาพนี้ที่ผมกล่าวถึงก็คือภาพนี้เลยครับคือลูกสาวสตาลินนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเล่านะครับในคลิปต่อไปนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับจบ สำหรับรายการจริงหรือนะครับ เดี๋ยวเราก็คิดก่อนว่าเราจะไปทำเรื่องอะไรนะครับที่เพราะว่าที่มาทำจริงหรือนะครับเพราะว่า เราคลิปอื่นๆนะครับผมก็ยังไม่พร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดนักประวัติศาสตร์ก็ดีนะครับคงจะมีพร้อมแค่เยอรมันนะครับแต่ว่าก็ต้องหาเวลาอีกทีหนึ่งนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับ